ค่ะเรายังอยู่ในกันที่ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์ค่ะได้จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวออกให้บริการพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอชุมพลบุรีโดยบ่เสียค่าใช้จ่าย ที่โรงเรียนบ้านสำโรงตำบลศรีณรงค์อำเภอชุมพลบุรี นายชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ได้เป็นประธานเปิดงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดสุรินทร์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางมัณฑนาชื่นตา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ นายวสันต์ชิงชนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ปลัดจังหวัดสุรินทร์ นายอำเภอชุมพลบุรี ผู้แทนประชาชนขออภัยค่ะ ผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวได้จัดหาและส่งเสริมให้มีแพทย์และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครบ่ว่าสิเป็นส่วนกลางและส่วนภูมิภาคปฏิบัติงานเพื่อซอยเหลือในการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคการรักษาพยาบาลและฟื้นฟูสุขอนามัยให้กับพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารและที่อยู่ห่างไกลการคมนาคมที่บ่สามารถมารับบริการด้านการแพทย์และรับบริการสาธารณสุขได้สะดวกซึ่งจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็ได้จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่โดยมีบริการด้านทันตกรรมแพทย์แผนไทยและโรคทั่วไปเนาะค่ะโดยประชาชนสามารถเข้ารับบริการได้โดยบ่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ